ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูข้าวหลังบ้านแปลงสี่ไร่นะครับ ก็จะได้เห็นว่าเห็นไหมครับว่าการที่เราปลูกข้าวต้นปีนะครับ มันจะเกิดปัญหาล้มนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูแลยังไงใส่ปุ๋ยยังไงมันก็ล้มนะครับ อันนี้แปลงหลังบ้านผมใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็ใส่แค่เพียงลูกเดียวด้วยสี่ไร่ใส่หนึ่งลูกนะครับ คุณก็จะได้เห็นว่าการที่เราใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ออกรวงหรือใส่ปุ๋ยในช่วงตั้งต้นเนี่ย ข้าวก็จะรวงไม่ใหญ่นะครับ อันนี้คือลักษณะข้าวรวงไม่ใหญ่ และคุณคิดว่ามันจะได้ผลผลิตดีไหม ผมก็จะตอบนะครับ ผมเน้นการทำนาแบบเน้นจำนวนรวงนะครับ ไม่เน้นเรื่องรวงใหญ่นะครับ ก็คือรวงข้าวเนี่ยมันจะรวงเล็กนะครับ แต่มันจะได้จำนวนรวงที่เยอะ แล้วคุณเห็นไหมครับ การที่เราใส่ปุ๋ยไปเพียงแค่ไร่ละ ห้าถึงสิบ โลเนี่ย ต้นข้าวสูงจริง แต่รวงไม่ยาวรวงไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าปุ๋ยมันไม่พอนะครับ และการที่เราใส่ปุ๋ยในช่วงเร่งต้นนะครับ เร่งต้น เร่งใบเนี่ย มันทำได้แค่ต้นข้าวสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นข้าวที่ผลผลิตจะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่การบำรุงระยะสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่การบำรุงในระยะแรกนะครับ ที่ว่าโอ้ต้องใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบกันเยอะๆนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ คือข้าวมะลิเนี่ยมันเป็นข้าวต้นสูงนะครับ ใบยาวนะครับ ใบเฟื้อ แล้วก็ล้มง่าย เพราะเขามีพฤติกรรมที่ต้นอ่อนนะครับ ฉะนั้นการใส่ปุ๋ยช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นในการใส่มากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ไอ้ช่วงที่มันสำคัญน่ะคือช่วงที่ข้าวระยะต้นกลมนะครับ ต้นกลมหรือประมาณต้นแบนนะครับ มันเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับ เนี่ยคุณดูลักษณะเห็นไหมครับว่าเขาจะล้มหมดแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราก็มาลุ้นผลผลิตกัน ถามว่าล้มก่อนออกรวงดีกว่าออกรวงแบบนี้นะครับ แล้วล้มนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้ปล่อยออกนะครับ น้ำยังมีปกตินะครับ น้ำในนายังขังไว้ตลอดนะครับ จนกว่าน้ำนมปลายเม็ดที่ผมจับเนี่ยนะครับ น้ำนมปลายเม็ดที่ผมจับ จนมันจะเริ่มมีน้ำนมถึงโคนเม็ดนะครับ ก็คือเราบีบน้ำนมแล้วปลายเม็ดถึงกลางเม็ดเนี่ยเริ่มแข็งแล้วเราถึงจะปล่อยน้ำไม่งั้นเราก็จะไม่ปล่อยน้ำเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะรวงนะครับ นี่ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะข้าวที่หว่านห่างนะครับ หว่านห่างปั๊บรวงเขาก็จะใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าหว่านถี่รวงก็จะเล็กลงนะครับ แต่ผลผลิตมันไม่ได้สำคัญหรอกว่าคุณจะทำรวงใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่คุณไม่สามารถที่จะอัดแป้งอัดน้ำนมได้เต็มทุกเมล็ดมันก็ไร้ค่าที่จะรวงใหญ่นะครับ ฉะนั้นเน้นจำนวนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็เหลือยารอบอะโมเล่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เห็นไหมมันก็จะเริ่มมีเม็ดดำเม็ดลายนะครับ ปกติ นะครับ ถ้าข้าวเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยสีแบบนี้นะครับ ถ้า เริ่มโน้มรวงนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยโน้มโน้มรวงประมาณนี้หรือโน้มรวงตามที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับท่านโน้มรวงแบบนี้ฉีดอะโมเล่จะดีมากนะครับนี่นะครับ แต่ที่ผมยังไม่ฉีดเนี่ยเพราะว่าบางจุดยังออกรวงไม่หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะแปลงใหญ่ๆเนี่ยยังออกไม่หมด และอีกอย่างหนึ่งรอบการฉีดยา ออติว่ากับอะโมเล่มันยังไม่ห่างกันเกินสิบห้าวันเลยนะครับ ก็คือแปลงนี้ผมเพิ่งจะฉีดยาออติว่าไปได้ไม่ถึง หกเจ็ด วันเองเขาก็เริ่มทยอยออกดีขึ้น การฉีดปุ๋ยการให้ปุ๋ยบำรุงเนี่ย มันคือการฉีดเพื่อให้เขาออกรวงได้เร็วขึ้น จะได้เกี่ยวพร้อมกันนะครับหนึ่งฉีดยาเพื่อให้ออกเร็วขึ้น สอง เป็นยาที่ป้องกันแล้วก็ช่วยให้ข้าวสมบูรณ์ก่อนออกรวงนะครับในระยะกัดหางปลาทูนะครับ สามเม็ดข้าวคุณจะออกมาสวยแล้วก็ออกเสมอออกพร้อมกันจะได้เกี่ยวพร้อมกันไม่มีเหลืองไม่มีเขียวนะครับ ถ้าคุณไม่ฉีดคุณไม่เร่งนะครับมันก็จะออกเฉพาะบางจุดที่มันสมบูรณ์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ฉีดในระยะป้องกันเมื่อข้าวมันล้มแบบนี้การฉีดยาไปมันก็จะไม่ค่อยถึงและพวกหนอพวกหนอนพวกเพี้ยมันก็จะสิงอยู่ใต้ล่างข้าวที่ล้ม ผมไม่รู้หรอกคุณจะทำนาแบบใช้เคมีหรือไม่ใช้นะครับแต่ผมการันตีว่าผมใช้นะครับเพราะการใช้คือการแก้ปัญหาที่ดีกว่าการมานั่งเครียดทีหลังเมื่อข้าวออกรวงมาแล้วเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ วันนี้ก็คงได้ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ การทำนาแบบที่แนวทางที่ผมทำนะครับก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็คือแนวทางการทำนาแบบ ไม่ลงทุนนะครับการจะทำนาแบบไม่ลงทุนเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ใช้อะไรเลยนะครับ หนึ่ง คุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับเป้าหมายของการทำนาไม่ลงทุนก็คือหนึ่งทำนาไว้กิน นะครับทำนาเก็บข้าวปลูกแล้วเอาไว้กินแค่นั้น ถ้าประเภทแบบนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับทำตามฟ้าทำตามฝนนะครับ แล้วคุณก็จะไม่เกิดอะไรครับไม่เกิดความเครียดถูกไหมครับข้าวจะออกรวงมา มีเม็ดดำเม็ดลาย ข้าวจะออกรวงมา มีรวงขาวนะครับนกกระจอกจะกินแบบนี้นะครับหรือว่านกกิน ก็ไม่ซีเรียสข้าวจะรวงเล็กรวงใหญ่ มองดูแล้วว่าพื้นที่สี่ไร่ตรงนี้ ได้ข้าวแค่นี้ ก็พอกิน พอขายใช้หนี้ ค่าเกี่ยวนะครับหรือค่าไถ ถ้าคุณคิดว่ามันคุ้มแบบนั้นก็ทำแบบไม่ลงทุนไปครับ ส่วนถ้าจะมองแบบแนวทางที่ผมทำแนวทางที่ผม ทำอยู่หรือเดินอยู่ แนวทางผมคือแนวทางที่ ทำนาเหลือกิน เหลือขาย แล้วก็เหลือใช้หนี้นะครับฉะนั้น เรื่องการทำนาแล้วเป็นหนี้ผมจะไม่ไม่ทำนะครับแล้วก็จะไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่ผมทำนะครับเพราะว่าถ้าทำนาแล้วเป็นหนี้ผมจะไม่ทำ นะครับอะไรที่ทำแล้วเป็นหนี้เราจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าทำไปแล้วมันเป็นหนี้ทำไปแล้วมันหลุด ห่วงโซ่ของการเป็นหนี้ไม่ได้ คุณจะทำไปทำไม นะครับ ไป ออกไปรับจ้างนะครับแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้เขาให้หมด นะครับแล้วก็รับจ้าง หาเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งนะครับ หาเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งปุ๊บเนี่ย ที่พ่อแม่ที่พี่น้องหรือที่เช่าหาได้ นะครับโดยที่คุณก็ทำน้อยๆทำไม่ต้องเยอะนะครับค่อยๆขยับขยายไปนะครับ ขยับแบบมีความรู้นะครับขยายแบบมีความรู้ ทำค่อยๆทำแบบมีความรู้นะครับ ก็คือศึกษาจากแปลงเล็กๆแปลงน้อยๆ ทำไปสามไร่สี่ไร่ห้าไร่ขยับขยายเรียนรู้วิเคราะห์แล้วแก้ปัญหา จุดไหนที่เราเคยเจอปัญหาเราไปดูดินแล้วเราไปดูดินเราไปดูพื้นที่ไปดูพื้นนาแล้วเราเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้เราจะแก้ไขยังไงเรารู้นี่เรามีความรู้ครบแล้ว เรามีประสบการณ์เต็มเปี่ยมแล้ว เรารู้ข้อเสียข้อดีหมดแล้ว เราก็ค่อยๆแก้นะครับค่อยๆสะสมแปลงนาไป สะสมไร่นาไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะมีเป็นร้อยไร่ เมื่อคุณมีเป็นร้อยไร่ เงินที่คุณค่อยๆทำค่อยๆสะสมมา มันก็จะเพิ่มตามจำนวนทำให้คุณทำไปได้เรื่อยๆ จนมีนาเป็นร้อยสองร้อยไร่แล้วคุณก็ทำไหวด้วยเงินทุนของของตัวคุณเองแล้วถามเรื่องการขาดทุนมันไม่ขาดหรอกครับ ถ้าเราคำนวณได้ว่า เนี่ยนาแปลงเนี้ย จะต้องเจอปัญหาล้มนะในบั้นปลายเพราะว่าข้าว แปลงนาแปลงเนี้ยมันต้องเป็นทางน้ำผ่านเราสามารถควบคุมระบายน้ำออกไม่ได้ก็คือน้ำมาจะต้องท่วมแล้วก็ล้ม ล้มแล้วข้าวเสียหายเอาไร่ละเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบถังพอไม่ต้องไปคิดไกลการลงทุนก็ใส่ปุ๋ยไร่ละห้าโลสิบโลพอ ฉีดยาก็ดูซิว่าช่วงฉีดยาสำคัญช่วงไหนหนึ่ง หนอนกอ นะครับช่วงต้นกลมหนอนกอสำคัญ นะครับระยะกัดหางปลาทูต้นกลมต้องบำรุงให้เต็มที่เพื่อให้ข้าวออกรวงมาหลังจากออกรวงมาแล้วคุณก็ดูซิว่าข้าวเราเนี่ยอยากจะลงทุนยารอบอะโมเล่ไหมถ้าอยากลงทุนก็ฉีด แล้วมันก็จะได้ดีแค่นี้เองคือวิเคราะห์ง่ายๆนะครับส่วนเรื่องหญ้าเนี่ย คุณสามารถ ควบคุมเรื่องหญ้าได้ตั้งแต่แรกกันอยู่แล้วแต่พวกคุณไม่ควบคุมพวกคุณปล่อยปละละเลยกันเองนะครับตอนข้าว ออกรวงมาอะไรมาหญ้ามันก็ไม่มีหรอกแต่ข้าวมันจะบางแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับว่าจากหญ้าเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่มีได้เพราะว่าข้าวมันสูงเนี่ยมันก็กินหญ้าแต่มันจะบางครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ